พี่แจ็คสรุปมาเราเป็นไง
เล่นมีดดีกว่าพี่กลับมาเล่นมีดละ มีด
ไอ
ดีกว่าวะ
พี่พีท
ถ้ามีดไม่ตายนี่กูไม่รู้จะไปเล่นอะไรแล้วน้อง
เอาละไม้พี่พี่เล่นไม้เหรอ
ถ้ามีถ้ามีดยัดไม่ตายอ่ะกูไม่รู้จะเล่นอะไรละ
พี่ไม่เล่นไม้เหรอพี่
โอ้ไม่ไหวเลยอะ
มีดดีกว่าวะทางของเราอะ
ช็อตนั้นผมไม่น่าตายจริงเลย
โมเดลมันโง่
ยังไม่คาใจเหรอ
ทีมโมเดลมันโง่
เหมือนตั้งแต่ตีใหม่
คาใจจัดอ่ะ
พี
<laughs> กูบอกให้หลายคาใจอ่ะ
่ พี่เทลอยู่ปะ พี่เซน
ดีครับผม
พี่เซนมาด้วยพี่ตุ่นมายังพี่ตุ่น
ทำไมมันไม่ตายวะ
พี่ตุ่น มามานี่มา
อ๋อนี่
เออเป็นไรอ่ะเป็นไร
พี่พี่คนนี้คนนี้คนนี้
คิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
เนี่ยพี่แจ็คคนนี้ครับ
อะไรวะ
คนที่ผมบอกเอามาแนะนำอะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผม มีอาวุธไม้ไหมมีไม้ไหม
ไม่มีไม้ครับมี เอ็ม ไนน์ พี่
เอาแต่ไม้เลยช่วงนี้เราแต่ไม้เลยเจอไม้เจอกูหลอดไม้หมดแล้วเนี่ยรู้ปะ
รับรับ <laughs> มีไหมเหมือนไม่มี
เอา ไหนวะไอ้เซนไหนเซนไม่ส่งให้กูเลยวะไหนวะว่าไงน้อง
พี่แจ็คครับ ผมผมเพิ่งมาไม่ได้มาเช็คชื่อรอบรอบวันนี้ครับ
แล้วกูต้องทำไงกูต้องพนมมือไหว้ปะ กูต้องหวัดดีมั้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับ
กูรู้ว่ากูต้องทำไงกูต้องสวัสดีครับพี่บาชิตะมาแล้วเหรอครับพี่วันนี้เหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับพี่
ให้กูทำไงอะ ฮะ
วันนี้ผม ผมแจ้งว่ามามาเลทครับพี่
ตุลามึงเยอะจังวะ ฮะ
ไม่ผมลาไปแค่หนึ่งวันแล้ววันนี้ผมมาเลทแค่วันเดียวเองครับ
พี่ไปขอข้าวหน่อยดิ
อะไรนะ
ขอข้าว
มีแคปซูลอะไรน้องชาย
ไหนวะไอ้เหี้ยไอ้เซนไหนวะมึงส่งมาให้พี่ที่ไหนวะไอ้ไอ้ควาย ไอ้ยมึงกูมันมาเนี่ยมันเพิ่งมาเนี่ยมันเพิ่งมาเนี่ยกูต้องทำไมกูต้องไหว้ปะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาเนี่ย
พี่ช่วยมีข้าวไหมขอข้าวกินหน่อย
ไม่ต้องครับพี่
กูต้องทำไงวะเดี๋ยววะ ฮะ ไม่สบายกูก็ไม่สงสารกูก็ไม่โอ๋เหมือนกัน มึงทำไงให้มึงไม่สบายหลายสัตว์
ผมไม่ ผมไม่อยากออกแก๊งครับ
ขนาดตัวเองดูแลไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะเอ้ยมึงจะไปดูแลใครได้วะไอ้เสี่ยว
ผมไม่อยากออกแก๊งครับพี่แจ็ค
ใครเขาเป็นไรอ่ะ
ไหนไอ้เซนไหนน้องไอ้เซนมึงส่งอะไรให้กูเนี่ย
อ่ะพี่ใน นิตยสารครับ
ไม่เห็นมีเลยน้อง
ไม่มีเหรอครับ
นี่มันนี่
ไม่มีนะมีแต่ของไอเลน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ใครใครเขาสอนให้มึงทักกูมาบอกเลขเสื้อฮูดเลขยี่สิบเอ็ดหกห้าแปดสี่ยี่สิบสามครับ
อ่าผมพี่นานนานแล้วพี่ตั้งแต่ผมเจอพี่เทนนิ่งมานานพี่
วันที่ยี่สิบเจ็ดอะนานเหรอวันที่ยี่สิบเจ็ดอะนะ
วันวันนั้นนะครับ
พี่เซนครับ
เมื่อสามวันที่แล้ว
มาจากที่กูดิมาคนละคนเลือกคนละคนมา
พี่เซนพี่เซนไปจัดตีพี่ตุ่นนะครับ
มารับคน
ผมมานะครับ
ดับคนกับพี่ตุ่นนะครับ
ดาวคนเขาที
แล้วไปเลย
อะไร ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนไหนที่มาเนียนๆวะไอ้เหี้ยเลนใช่ไหมได้มึงมาสายนะได้ไอ้หนุ่มชื่ออะไร
ชื่อใบครับชื่อใบครับ
มามามาทันพี่
พี่ผมมาผมมามาผมมาสายผมมาสาย
ใจเย็ นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น
เออ ไหนวะ
ไอ้ใครมันแรปนี่
ไม่เห็นมีเลยวะน้องมึงส่งเหี้ยอะไรมาวะไอ้ไอ้คุย
ฮัลโหลครับใครถือไม้สี่ออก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 มาหามอนหน่อยดิใครใครใครที่ถือไม้ไม้สี่
มันไม่เรียกรวมก่อนนะคนคนยังไม่มารวมเลยอะ
ไม่อยากออกแก๊งเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยหมา อันนี้มึงไปตีไม้ได้ปะน้องไปหาไม้หารถมาก่อนนะ
อ่าได้ครับตีตีตีไม้ผมตีไม้ไปไม้ไปผูกแล้วแต่ว่าจะไปขึ้นไม้กอล์ฟครับ
ไม่ก๊อปไม่ work ว่ะไม่พูดเลย
ได้เลยครับพี่
ไม่ก็สวิตเบดอะ อ่ะได้ปะ
ได้ครับ
ถ้าเป็นสวิตเบด
ได้ได้
ตี เอาเลือกเอาสวิตเบดกับไม้บวกสี่อันไหนง่ายกว่าลองเอาเลือกเอา
อ่าเดี๋ยวขึ้นสวิตช์เบสดีกว่าครับมีการันตี
เออ
คิดไงพี่มันขึ้นสวิตเบดอะ
มาสี่ร้อยกว่าล้านนะสามร้อยสองร้อย
สี่ร้อยล้านเลยเหรอพี่ เพื่อนผมผมตีไม้ผมตีไม้ไปสี่สิบล้านผมก็ท้อแล้วพี่
ประมาณร้อยกว่าสองร้อยนะ
มันเจ็บทุกทางอ่ะ
เจ็บเจ็บทุกทางครับพี่แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ขึ้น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 ได้ครับ
ไปหาของมาก่อนกูว่าเอาคนที่พร้อมกันดีกว่าสวิตเบดมาไม่ได้เข้าเลยกูการันตีสวิตเบดกับไม้บวกสี่ไม่ได้เข้าเลย
พี่หยอดทุกวันเลยนะไม้พวกเสีย
ไม้สี่ตีผมช่วยเพื่อนตีกันไปมันยังไม่ติดเลยพี่
เออลองดูน้องลองดูมีรถอะไรให้เรา
ได้ครับได้ มีมีครับมีไม่มีมีมากาชีด้วยครับ
เออโอเค ไอ้เหี้ยนี่เอาไงเอาไงแม่งดีวะไอ้เหี้ยหัวน้ำตาลเนี่ยไอ้ที่มาสายสุดเนี่ยเอาไงแม่งดีวะ
ทำโทษเลยครับทำโทษเลย
ไอ้เหี้ยหกซุนฮะไอ้เหี้ยหกซุนมึงไงเนี่ย ไอ้กบฏหกซุน ไอ้เหี้ยกบฏหกซุน
ไอ้ผมอยู่ยี่สิบเอ็ดครับ
<laughs> มึงใส่กางเกงในตัวนึงก็ใส่เสื้อกั๊กดิแบบไม่ต้องใส่เสื้อ
ให้ใส่เสื้อกั๊ก
มึงสงสัยคุยอะไรวะ
ไม่แบบแบบว่าแบบ
มึงสงสัยเหี้ยอะไรกูบอกให้มึงทำอะไรมึงก็ไปทำเลย ไม่งั้นก็ไปเอาบัตรออก
ได้ครับพี่ ไม่ต้องใส่เสื้อข้างในใช่ไหมครับ
กูบอกว่าอะไรอ่ะ ไอ้กูบอกว่าอะไรวะได้ยินพร้อมกับมันปะ
ได้ยิน
เออไม่ได้สงสัยเลยฮะ
ฮัลโหลไม่มีไม่หนีไม่ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นไปด้วยไอ้เหี้ยนี่ไปด้วยไอ้เหี้ยเสื้อกั๊กเนี่ยมึงพานไปดิ
อะไรพี่
มึงพานตัวมาสายไปดิ
มึงไปแต่งตัวเหมือนไอ้มา
โดนมึงโดนโดน
อันไหนอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลากไอ้เหี้ยเน็ตดับไอ้เหี้ยจ่ายเน็ตไอ้เหี้ยเรียกมันได้ว่าไอ้เหี้ยจ่ายเน็ตดีกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเรียกมันไอ้เหี้ยจ่ายเน็ตดีกว่า ตัวอ้างตัวใหม่ไอ้เหี้ย
แต่งยังไงอะ
แต่ละตัวกูเจอโอ้ยเนาะชีวิตกูแม่งเจอแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหนื่อยว่ะ
เรื่องอะไรพี่
มึงแยกอาวุธดิแยกอาวุธเลย
เออ
แยกอาวุธมีดหน่อย
แยก
ไม่ใส่ฮูดกันทำไมอ่ะ
แยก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 อาวุธกันหน่อย
คนอย่างมึงไม่ไม่มีประโยชน์พอที่คนจะได้รู้หรอกว่าใส่ฮูทำไมอ่ะ
แยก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 มาหน่อยพี่จ้าผมจัดตีเป็น
ปากด้วยไอ้เหี้ย จัดตี้ดิแล้วมึงหุบปากแล้วจัดตี้กันอย่าเสียงดังเลยไอ้สัตว์ถ้ากูไม่อยากได้กู
เป็นตี้หลัก
นะไอ้เหี้ยขยะ เอาปากมะนาวมึงเก็บไว้
ใช่ใช่อันนี้คือตีหลักเลย ใครใครมียืนกองรวมกันพี่เซนกับพี่พี่ตุ๋นจะได้เลือก
อ่าเซนกูเลือกแล้วนะเอา
เดี๋ยวก่อนเลย
เมดเมดมาเน่เมดเมด
ก็ใส่ชื่อไปเลย
ไปดูสิเดี๋ยวครับไปดู พี่ตุ๋นอยู่ดีใครใครใครที่มาฝั่งนี้คือใครที่เรียกชื่อแล้วให้มาฝั่งนี้
ไอจีชื่อยังไม่ได้เรียกเลยไปไปนู่น
มึงเลิกแจนแหลนเลยทีได้ป่ะไอสัตว์ ฮะ
เล่นออกออก
มึงแจนแหลนคุยทุกเรื่องเลยวะ
มาออกมา
ไม่มีมึงสักเรื่องอะมันก็ไม่มันก็ไม่เป็นไรด้วยมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ย
มาหลังกู เอาไม่เรียนหลังกูดิ
ครับพี่
เซนเลือกเลย ครับ ดาร์กนักเตะเข้า
ไม่ใช่มา
พี่พี่ยืนติดกันอีกพี่พี่อย่าไปฝั่งนี้ยืนยืนยืนติดกัน
เอ้ยกูอยู่ฝั่งนี้
เมื่อกี้เรามีแค่นี้วะเราเลือกไปไปแล้ว
ไอซีไงไอซีอยู่ฝั่งมึงอ่ะ
อาชีพฝั่งนี้อาชีพ
เหี้ยเซนไม่ลั่นแล้วไม้มึงไอ้สัตว์
ครับพี่
ลั่นแล้วลั่นไม่พอไหม
ลั่นครับพี่ลั่น
ลั่นเหี้ยโลกตีตายเป็นหมาอะไรเหี้ย
อ้าว
เมมทุกร้านเดี๋ยวเหี้ยไม่ใช่เมมเฉพาะร้านอยากได้ไฮไลท์เหี้ยขยะเอ้ยไอ้น้อง
ผมเมมทุกร้านให้ผมโดนลุมอ่ะพี่
เซนเลือกยัง
ไม้กูก็ไม่ขี้ไอ้เหี้ยน่าเบื่อชิบหาย โว้ยตีมันเหี้ยมือสักก็แพงเลย
ไอพีทไอพีทมาพีท
พี่เลนพี่มาเสนอนะ คุมไป
เลนเลนพี่เลนพี่เลน
พี่เลก้ามา
มึงเอามึงเอาเฮียสวยไปชุบดีกว่าเชื่อกูสักคนหนึ่งสักแก๊งเนี่ยเอาเอาสักกลุ่มหนึ่งเอาเฮียสวยไปชุบดีกว่าเชื่อกู
เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวมา พี่ตุ่นเลือกยัง
อะไรมาเนี่ย
ไอตัวไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไม่ไม่ค่อยไม่ต้องเอามาไอตัวไม่มีประโยชน์ไอตัวแบบไอ้ยไอ้ชุบหมดแบบเพื่อนไอ้ขอที่ชุบไปเดี๋ยวพกสองอันเลยที่ชุบหมดแบบเพื่อน ที่ชุบหมดแบบเพื่อนไว้ก่อน
พี่ไม่ต้องหมดแล้วพี่พี่ไม่ต้องหมดแล้ว
ไอ้สัตว์ไว้ก่อนเลย
ที่ชุบห้า
ก่อนเลยเฮียไว้ก่อนเลย
ห่วย
ช่วยชุบ ที โอ ที ไว้ก่อนเลยชุบ ที โอ ที อะปะ
เฮ้ยไปปรึกษาอะไรกันนานวะเฮ้ย
แต่ข้างหลังกูเอารถไปจอดเลยแบบตรงกลางไฟละแบบเอดีมาจบใหม่เลย
แต่ผมส่งไปแล้วพี่ไม่เห็นเหรอครับมันขึ้นเหรอ
ไม่
อ่ะกูเอาอี
ตรงไหน
ไอจีกัดตบ
เฮ้ยมันฟังไม่รู้เรื่องไหมไอ้เฮียนี่มันฟังไม่รู้เรื่องว่ะมึง
จีมา
เอ้ยมึงยืนด่าดิ มึงยืนด่าดิ
แพทริกปะหัวชมพู
ไหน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 
คนไหน อ๋อพี่แจ็ค เดี๋ยวมา
แล้วก็มาขอ
ไอ้เคยมาชุบไหม
ฝั่งเรามีที่ตัวชุบแล้วฝั่งเรามีตัวชุบแล้ว
ฟังกูมีพี่พีแล้ว
แต่กูเป็นคุณหมออ่ะในทีมอ่ะ
มาไมโครมา
สวยสวยสวยน้อง ป่าจะถามว่ากินข้าวยังอะไร เราได้มามายืนดูกินเนี่ย
เลกาเล่นเล่นกับใครเข้ามือเสือเลกาตอน
แล้วใครใครวะ
ยัดอะ ตอนยัดอะ เออ เอา
เอาไอ้
ไม่ปัญญาบมานี่
ฝั่งฝั่งผมยังไม่ได้อะไรพี่
ใครละจอนเหรอ
ตามตามตามไม่ต้องละไปเลยไปเลยฟันไปเลย
มาพี่จอนมาพี่จอนมาพี่จอนมา
โอ้โห
แล้ว
ลั่นเอาอย่าง
อีกนานนะอีกนานนะว่าอีกนานนะ
เราไม่จ่ายก็ขอ
เออเอาเลยพี่แจ็คครบละ
เอามึงเรียกแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก็พี่แจ็คไง
เสร็จแล้ว
เอา
ไอชี้ฝั่งนู้นไอชี้
ไอแพดมา
เฮ้ยมึงไปดูใต้ดินนะพวกมึงอะที่เหลือไปดูใต้ดินดิ
เพิ่งงานมาพี่
การมาครับพี่
เอาเงินมาโอเค
ครบแล้วครบ
เฮ้ยมึงไปทำตัวให้มีประโยชน์ได้ปะมึงทำตัวให้มีประโยชน์ได้ปะ
เหลือสี่คน
มึงคิดว่ามึงทำอะไรทำอะไรมีประโยชน์ปะฮะคิดว่า
ไปป่วนอีกร้าน
สำรองไงพอ
อ่ะมึงมึงต้องทำอะไรให้มันมีประโยชน์ปะ
มึงเรียกอะไรเซน
ไปป่วนอีกร้านนึง
ตายละ
ไอหัวทองนี่ใครวะ
เมโทร
เมโทร
แล้วเวลามึงไปปวดอ่ะมึงจะพกที่ชุบไปปะ
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เมโทร
มึงจะพกโทรศัพท์ไปปะมึงจะพกเงินเขียวไปปะ
ไม่พก
ไม่ทันละ
พี่พี่พี่
เออ
เพราะถ้าพกไปยังไงก็แพ้อยู่ดีพี่
หลัก
เอ้าไอ้เหี้ยก็ไอ้ตุ่นบอกสำรอง
พี่ตุ่นไม่มีสำรอง
คุยคุยคุยกันก่อนไหม
มีก็สิบเอ็ดคนสำรองเอาเมโทรมาเอามา
โอเคอ่า
เออ
มันต้องไม่ มันต้องมีสำรองตีละคนไหม
มึงไปขับรถเนี่ย
สำรองกูไอ้พอไง
เอางี้มึงว่างเนี่ยมึงว่างไม่ต้องไปเล่นร้านเนี่ยมึงไปขับรถเขาอากินะสักรอบไหมกูดูนะแล้วมึงบอกกูว่าขับเมื่อไหร่ไปขับรถรอบเขาอากินะไปสักรอบหนึ่ง
ไม่มีรถครับพี่
ไม่
รถอะไรก็ได้
นี่ไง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 รถรถกูเอาถอยมาใหม่เนี่ยเนี่ย
อันนี้
คันเนี้ยคันเนี้ย
ตามกลัวคนที่มา
เนี่ยรถกูเนี่ย
กูไม่ค่อยเห็นใครกูจะเอาคนนี้มา
ไอ้เหี้ยลากไอ้เหี้ยลากไอ้ลากเอ้ยลากทำควยไว้ลาก
แต่พอมานี่ดิพอ
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยลากมึงเสร็จเอาไว้ลากน้องไอ้ลาก
คนละคนเนี่ยสำรองอีกคนนึงเอาเอาไงเซนเอาเอาใคร
เอาพี่หยางเอาผมอ่ะ
โอเคมาลักกี้มาหา
เอาลักกี้ตัวชุบมา
ไอ้ลักกี้ไปหาเงินดีกว่าน้องพี่ว่าเองเองไปฟาร์มเดี๋ยวมั้งพี่ว่าน้องเองไม่น่าไหวอ่ะพี่ว่าไปฟาร์มเดี๋ยวเงินมึงยังไม่มี
เติมรถเลยไหมพี่
ไอ้เหี้ย
อีกเจ็ดนาที
กูว่ามึงมาเล่นอ๋อโอเค
ว่านเห็นช่องสุดท้ายไอ้แก้ให้หน่อยดิแก้เป็น
สวย
ไอ้แจ็คผมส่งไปใหม่แล้วนะ
เออเหี้ยลากกูนี่หมื่น
ไทม์นะทุกคน
ไม่มีเหรอทำไงให้มันเห็นวะกูต้องปิด Discord ใหม่อ่ะ
เราลองดูก็ได้ครับพี่
ดูมันแต่งตัวเลยไอพอ
มึงแต่งตัวเหี้ยเหรอมึงเนี่ยดูมึงแต่งตัวเองเป็นเหี้ยเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเหรอมึงเนี่ยเฮ้ย
พี่พี่พี่เวเทอร์เอาชื่อใส่ไหนพี่ตีพี่
แจ็คแค่แต่งแบบนี้
อะไรนะ
สวยปันมึงให้เขาแต่งเหรอ
ไม่ใช่พี่
อะไรนะมัน
พี่เอาสำรองพี่มีแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่มีพอคนเดียว
ใส่ผ้าอ้อมเหมือนอะ
ไม่สำรองคนเดียวสำรองคนเดียวก็เหี้ยแล้วมีไอ้หยางไก่พอไงของเราอ่ะ
เออมีอย่างครับพอ
แต่แต่ปลาแต่ปลาดิสมานะ
มึงใส่ผ้าอ้อมกับเสื้อกั๊กเหรอ
อยู่อยู่เนี่ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไอ้เหี้ยลากเอ้ยลากเฮ้ยไอ้ลากคนนี้ไอ้ลากโอ้ยคณะลาก
พี่ดิดต้องไปช่วยฝั่งหน่อยเนาะไม้ห้า
ไอ้แค่นี้อยู่สักอยู่อยู่ช่วงนี้สักอาทิตย์หนึงอะมึงอะแต่งมาดี
ไม้ไม้ห้าต้องไปช่วยฝั่งนู้นฝั่งนี้เรามีไม้ห้าสองแล้ว
อย่าเปลี่ยนให้กูเห็นนะไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่โคยไม่โคย
ไม่มึงมึงอันนี้ว่ามึงมึงมึงมีรถป่ะ
มีเพื่อนนี่ไงคันขาวนี่ไง
ต้องแบบพยายามดันไม้กันนะ
คือคือคือ
ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มองหน้ามองหน้าเพื่อนมองหน้าเพื่อนจำหน้าไว้
เสร็จแล้วไปประจำร้าน
เร็วเอ้ยต่อยดอกด้วยดอกต่อด้วยน้องต่อยดอกด้วยดอกด้วย
มันมัน
หลายอย่างอีเวนต์เยอะอีเวนต์เยอะ
เฮ้ยลากน้องทำอะไรไว้ลากไอ้หนุ่ม
พี่ทะเลทรายผมไปด้วยนะ
มา
เฮ้ยเลยซ้ายขับรถกูเดี๋ยวใครคนคนนึงก็ได้มาขับรถกูเดี๋ยว
พี่ทะเลทรายใส่รถบ้างไปด้วยนะ
เอ็งอยู่เอ็งอยู่ที่ไหน
พี่แจ๊คครับไทยไทยคานครับพี่แจ๊ค
ไม่ใช่
ไอ้ปาน
เฮ้ยช้าว่ะเฮ้ยเฮีย